สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านระหารนะครับตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เป็น งานสำคัญนะครับ วันศิษย์เก่านะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี ดนตรีนะครับ แล้วก็มีอะไรด้วยสอยดาว
มีสอยดาวครับ
นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับ มาเจอกับพี่เปิร์ลนะครับ ผมนี่
ผมรังสิตใจเป็นชายครับเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านระหารครับ
อ่า ครับผม
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่สนามโรงเรียนบ้านระหารนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้นะครับเราจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มให้กับศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านระหารนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับตอนนี้เวทีกำลังตั้งแล้วนะครับ อย่างที่พี่ภาคว่านะครับ
ครับ ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีผ้าป่าสามัคคีเพื่อพัฒนาการศึกษานะครับพอตกภาคกลางคืนวันนี้ครับก็เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับศิษย์เก่าด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ได้เดินทางกลับมา
ครับผม
ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีครับ
คำขวัญของโรงเรียนอะไรฮะ
คำขวัญของโรงเรียน
การเรียนดี
ครับผม
มีคุณธรรม
ครับ
กีฬาแข่งขัน สร้างสรรค์ชุมชนครับนี่
เยี่ยมมากครับผม
ครับมาดูป้ายนี้ฮะ
นะไปเดี๋ยวพาพี่เปิดแล้วครับ ผมไปดูป้ายนะครับ ของโรงเรียนนะครับผม วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะครับผม วันนี้ศิษย์เก่ามาแบบ ทั่วสารทิศนะครับผม
ครับนี่เป็นงานสารสัมพันธ์ครับ
ครับผม
ศิษย์เก่าชาวเหลืองแดงครับโรงเรียนบ้านระหารของเราก็จะมีสีสองสีครับก็
นี่นะครับ ครับผม
เหลืองกับแดงครับเนี่ยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชูชมเฉลิมครับนี่ท่านได้จัดบูธอย่างดีเลยครับ
ครับผม โอ้โห
เนี่ยรูปเก่าๆครับตั้งแต่ผอ.
นี่ใช่ไหม
เนี่ยเด็กๆนี่ใครไอ้ฮะลองดู
อ่า
ครับเนี่ยอาจจะมีรูปท่านก็ได้ฮะ
นี่นะฮะ
ครับ นี่ปี 58 ที่ผ่านมาครับยังสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโรงเรียนครับเห็นไหมครับมีหลายท่านด้วยกันนี่ท่านผู้ใหญ่ครับตั้งแต่ยังเป็นสาวๆครับดูนี่
ไหนครับ นี่นะครับ นี่ผู้ใหญ่บ้านครับผมนี่ นะ
ครับอ่ะพี่ภาคเดี๋ยวไปดูสอยดาวฮะ
ไป
เนี่ยเดี๋ยวนี่ท่านผู้ช่วย
นี่ท่านผู้ช่วยนะครับผมสวัสดีครับผม
ท่านผู้ช่วยครับ เรียนเชิญนะท่านผู้ช่วย
สวัสดีครับ
วันนี้เรียนเชิญศิษย์เก่าทุกท่านนะครับผมมา
ทุกท่านทุกท่านเลยเชิญครับเชิญ
ครับผม
นานๆเจอกันที
เนี่ยงานนี้ถ้าไม่ได้เขานี่ เกิดขึ้นไม่ได้ฮะ
นี่นะครับผม
ครับ
ระวังได้สอหมดนะหน่อย
ครับพี่ภาคครับ
ครับผม
มาโซนนี้ครับก็จะเป็น สอยดาวนะครับ เพื่อพัฒนาการศึกษานะครับ วันนี้
ครับผม
นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์กับ จากชมรมทำความดีไม่มีเดี่ยวครับ ก็มีประธานนะครับ
ครับผม
ก็เป็นพี่ชานนท์ระยะทองครับ จากหมู่ที่7ฮะ
ครับผม
วันนี้ครับ รางวัลสอยดาวนะครับ
โอ้โหสอยดาวมีอะไรบ้างเนี่ยมีเยอะแยะเลยเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยครับ มีรางวัลใหญ่ด้วยครับ
ครับผม ป้าจะพาไปดูได้ไหม
ได้ฮะเดี๋ยวเข้าทางไหนฮะ
เข้า ทางไหนได้
โอเคครับมา
โอเคครับผม
นี่ นี่ครับ นี่ ครับก็ อย่างตัวนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากโรงอัดออกซิเจนครับ แถวสี่แยกน้องเต่ามาวันนี้เลย
ซอกันมนไหม
อ๋อครับผมอ่ะโอเคครับ
โอเคครับผม
เนี่ยท่านก็ให้การสนับสนุนมาครับ
ครับ
เยอะแยะมากมายครับนี่มีเสื่อมีสาดอุ้ย
ครับ นี่ครับมา
เนี่ยพี่ภาคดู
ไหนอะ
เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นสโรง
สโรงใช่ไหม
ครับสโรงครับ
สโรงสบายนี่โอ้โหเดี๋ยวมา
ผ้าสบายฮะข องพื้นที่สุรินทร์เรานะ
นี่ใช่ไหม
ครับนี่สวยงามครับ
นี่นะครับผม
เนี่ยอยากได้ฮะนี่สโรงของแท้เลยฮะ
โอ้ของแท้เลยใช่ไหม
ครับแล้วก็มีตู้ด้วย
ครับผม
โอเคฮะพี่ภาคทางนู้นยังต่อฮะ
มาครับโอ้มีเสือ
ครับ เยอะแยะเลยฮะ
โอ้เยอะมากเลย
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
อยากได้สิเดี๋ยวผมก็ต้องมาจับเหมือนเดิม
ครับเรียนเชิญนะเวลา 17:30 น.
ครับผมอันนี้เริ่มตั้งแต่
ครับมาได้เลย
17 นาฬิกาใช่ไหม 17:30 นาที
เริ่มตั้งแต่ ครับตั้งแต่เวลา 17:30 น.
อ๋อ
สอยดาวเปิดฮะ
อ๋อครับผม
แล้วเวลา 18 นาฬิกาเวทีใหญ่รอท่านอยู่ฮะ
เวทีใหญ่เลยนี่เวทีรออยู่นะ
นี่ฮะท่านผู้ชมดูครับ ครับ
อ่ะมีอะไรอีกครับผมป้าขึ้นไปดูเลยครับผมมีครก
โอ้โห นี่เลยฮะนี่มา
โอ
ชุดใหญ่เลย
้ นี
ถ้าใครสอยดาวครับได้หมายเลข2ได้ครกใช่ไหมฮะ
่ทุกคน เนี่ย ครับผม
เราแถมสากเลยฮะ
เต็มสากเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ครับโอ้โหสุดยอดนี่ฮะเนี่ยตู้ฮะ
โอ้ยมีตู้ด้วยนี่นะครับผม
นี่หมายเลข 1ฮะ
นี่ ครับผมตู้เสื้อผ้านะครับ
นี่ โอ้นี่ครับก็
หลวงตาโปครับผม
ครับก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับหลวงตาหลวงพ่อครับอยู่
ครับผม ครับผม ครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านตะเพชร ได้ให้การสนับสนุนมาอันนี้
ครับผม
โรง
นี่
อัดออกซิเจนครับสี่แยกน้องเต่า
โรงอัดออกซิเจนอ๋อสี่แยกหนองเต่า
ครับโอเค ครับผม
นะครับ
อ่ะพี่ภาคมาดูทางนี้อีกครับ
ครับผมทางไหน
ไฮไลท์ของงานสอยดาวครับนี่ท่านผู้ชม
ครับ นี่ใช่ไหม
ฮะ
โอ้นี่
นี่ไงฮะนี่ดูคุณยายมานั่งรอยเลยฮะ
นะครับ รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านี่
น่าจะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการดูได้ข่าวมาว่าจะเปิดการประมูลฮะ
ครับผม เอ้าประมูลด้วยใช่ไหม
ครับ
ประมูลได้จะไม่แพงนะ
เริ่มต้นน่าจะประมาณเห็นว่า
เท่าไหร่
2,000 บาทขึ้นไปก่อน
2,000
ตั้งราคาไว้ก่อน
โอ้โห
อยากได้ไหมฮะ
โอ้ทำไมจะไม่อยากได้เดี๋ยวผมมีเงินผมก็จ่ายเดี๋ยวนี้เราให้เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวมาฮะ 17 นาฬิกานะโอเค
โอเคครับข้างบนด้วยมีอะไรบ้าง
ครับ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ
ดูทั่วๆเลยนะครับผม น
อันนี้ถาดฮะ
ี่
ท่านชอบฉันชอบทานส้มตำไหม
ถาดนะฮะ โอ้ผมเป็นชีวิตจิตใจเลยครับผม
ส้มตำถาด ส้มตำถาดฮะโอเคฮะกระทะอันนี้เอาไว้ผัดนะ กระทะกะละมังด้วยครับ
นี่กะละมังครับผมนี่กะละมังพลาสติกก็มี
ครับหลายอย่างเลยฮะนี่โอเค
นี่
นี่ครับเป็นรายนามแกน้นำทำความดีฮะ
โอ
มีคุณจิรัชยา
โห ครับผม
พรหมสวัสดิ์นะครับก็มีคุณอุดมพรหมสวัสดิ์นะครับก็ทีมงานครับก็
ครับ ครับ
มางานไหลตาด้วยครับก็มี
โอ้หลายท่านเลยเนาะ
ครับหลายท่านครับ
ครับผม
ครับผมโอเคฮะ
มีหม้อหุงข้าว
มีหม้อฮะตา จระเข้ด้วย
มี อะไรนะกระติกน้ำแข็ง
กระติกน้ำแข็ง
นะครับมีอะไรนี่
นี่พี่ภาคดู นี่
โอ้โหน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับ
สุดยอด
มีที่นี่ที่เดียว
เนี่ย
ครับ
ผมไปสอยดาวที่ไหนผมไม่เคยเจอเลยนะน้ำผึ้งนี่
ครับนี่ผมถึงบอกแล้วว่ามาที่นี่ฮะบ้านอาหาร
ครับผม
จัดหนักจัดเต็ม
สุดยอดเลย
ครับ
เยี่ยม
โอเคฮะ
นะครับนี่มีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อ อันนี้ผ้านุ่มเดี๋ยว
นี่นะ อ๋อต่างหากเนาะ
โอเคต่างหากครับ อันนี้ผ้าสบายเอาไว้
ครับผม
มานี่ยังไม่ทราบราคาใช่ไหมฮะ
ยังไม่ทราบราคาเลย
จำหน่ายบัตร ละ
เท่าไหร่
50 บาทครับ
50 บาท
ครับถูกไหม
คุ้มนะ
คุ้มครับ
ผมว่าคุ้มมากเลย50 บาท
อ้าวคุ้มสิครับ
นี่
อย่างนี้ฮะ หมอนครับ
นะ
50 บาทใช่ไหมฮะ
นี่ หาซื้อได้ที่ไหนครับคู่ละ50
เรา
บาท
เอ้าก็บอกแล้วไงฮะมีที่นี่ที่เดียว
นี่ สุดยอดมากเลย
ครับผมโอเค
โอ้โหนี่
นี่
หมอนสีทองโอ้โห
หมอนสีทองอันนี้ฟูกครับสำหรับ
ฟูกใช่ไหม
เอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ที่บ้านเนาะตอนนี้หน้าหนาวด้วยนอนฟูก
นะ ครับผม นี่ โอ้สุดยอดมากเลย
สุดยอดครับ
ฟูกหนา
หนาหนาหนา
หนามากเลย
ครับ
อันนี้3เลข 3 ใช่ไหมหมายเลข3ใช่ไหม
หมายเลข 3 ฟูกครับ
นี่หมายเลข 3ของ
นี่หมอนฮะหมอนหมายเลข 4ครับผม
หมอนหมายเลข 4โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะ
โอเค ขอบคุณมากพี่ภาคฝั่งนี้ก็มีตู้ด้วยนี่ฮะโอ้นี่สินค้าประมู
นี่ตู้ ฮะ
ลฮะ
อันนี้ประมูลใช่ไหม
ครับประมูลฮะ
ประมูลเท่าไหร่คิดยังว่าประมูลเริ่มต้นเท่าไหร่
อันนี้ต้องให้ทางแกนนำความดีเขาเป็นคนกำหนดราคาการประมูลนะฮะอาจจะตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ผมว่าน่าจะประมาณ
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมฮะอยากรู้ใช่ไหมฮะ
นะอยากรู้ครับ
เย็นนี้ท่านต้องมา
เย็นนี้ใช่ไหม
ครับเวลา 17 นาฬิกา
ผมว่า ไม่เกิน 2,000 มา
ไม่เกิน 2,000 ใช่ไหม
ผมว่าไม่เกิน 2,000 นะ เนี่ยประมูล
ถ้าไม่เกิน 2,000 ราคาที่น่าสนใจนะฮะ
ไม่เพราะว่าไม่เกิน 2,000 ผมแต่เคยไปดูในร้านขายเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท
โอ้โหนี่มาที่นี่
เนี่ยสุดยอดเลย
ได้ของดี
นี่
ได้ทำบุญด้วย
เนี่ย
ครับ
โอ้ใส่เสื้อผ้าได้เป็นโอ้เยอะมากเลยนะนี่
เยอะมากฮะเยอะมากนะครับก็เป็น
นะ ครับผม
งานนี้ครับ มาได้นะครับยังไม่สายครับ
ครับผม นี่ใครเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านระหาร
ครับ
นะครับมาวันนี้มา รวมกันอยู่ที่นี่ครับอยู่บ้านระหารนะครับวันศิษย์เก่านะครับ
ครับ ถ้าคุณพลาดงานนี้แล้วคุณต้องรออีกนานนะครับแล้วคุณจะเสียใจ
นั่นแหละ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนี่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้โอ้โหแบบ
โอ้โหครับท่านดูว่าลองถ่ายฮะ
สุดยอดมากเลย นี่นะครับผม
นี่ครับอาคารโรงเรียนของเราครับนะพี่ภาคก็มาเรียนอยู่นี่เหมือนกัน
นี่ ครับผมนี่เรียนห้องนี้เลย
ครับนี่เป็นอาคารอะไรครับพี่ภาคแต่ก่อนว่า
ฮะ
อาคารถ้าเราเรียกในนามของชาวบ้านทั่วไปนะครับก็จะเป็นอาคารของสมเด็จย่านะครับที่ท่านเสด็จมาโรงเรียนบ้านระหารเราไงฮะ
ครับผม ของ อ๋อใช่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 ครับ
ครับทีนี้พอท่านเสด็จเสร็จปั๊บท่านก็
ครับ
หน่วยงานนะครับก็ได้มีการจัด
ครับผม อืม
มอบนะครับสร้างอาคารเรียนนะครับ
ครับผม ครับผม
ในช่วงนั้นนะครับที่
นี่
ท่านสมเด็จย่าเนาะครับได้เสด็จที่โรงเรียนบ้านระหารครับ
ครับผม ครับ นี่ผมก็เคยมาเรียนห้องนี้นี่
อ๋อห้องนี้ใช่ไหมพี่ภาค
ห้องนี้ ครับแล้วก็ป.6 ข้างบน
ครับ
นะครับห้องสุดเลยนะ
โอ้
อาจารย์เกษม
อาจารย์เกษม
เออ
ถ้าอาจารย์เกษมนี่น่าจะเป็นรุ่นน้องที่บ้านครับแต่ในรุ่นของพี่รังสิตนะครับ
ฮะ อ่า
อาคารตรงนี้ก็จะเป็นอาคารไม้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับอาคารไม้ก็จะเป็นรูปแบบนี้ฮะ
ใช่โอ้อันนี้เกร
เกรบาทเกร
ครับผมนี่
ตะเลาะอย่างนะ
น่ายังไง
มันจองรีนเต้
เมนบอกรถตัวนา
รู้ตรงกรม
รถตัวเองกลม
รู้ตรงกรมก็เยอะเชอะจ้ามงหนึ่ง
<laughs> จะไปเจอกรูดิ
อ๋อจะมาคือ
เนี่ย
ตะเลาะไม่ตะเลาะอันนี้มุกกันนะมุกกันโอเคครับไปดูนะฮะ
ยับเตอ <laughs> มุก เล่นมุกเล่นมุกโอเคครับผม
ครับมา
ไปเดี๋ยวพาไปดูแบบทั่วๆเลยนะครับวันนี้
เอามาสดๆเลยครับ
นะ
ได้ฮะ
อันนี้เชิญชวนนะครับผมทีมงานคุณภาพนะครับผมนี่
นี่ฮะทีมงานฮะทีมงาน ครับผม ทีมงานคุณภาพครับจอจริงๆครับ
มีใครบ้างนะครับผมทีมงานคุณภาพ
อันนี้ลุงตั๊บครับ อันนี้ท่านผู้ช่วยถอดหมวกแล้ว
ทีมงานคุณภาพ
พ่อ
โอ้คุณสวัสดี
ทีมงาน นี่เจ้าของเรื่องเสียง
เจ้าของเครื่องเสียงมีงานมีการ
นี่นะ นี่เจ้าของเครื่องเสียง
สวัสดีครับ
คนนี้นะครับ
โอ้นี่ครับอ่ะ
มีงานติดต่อได้
ติดตาม
ยง
มีช่องไหม
ไม่มีหรอกครับไม่ได้ทำเลยไม่ได้
ไม่มี ไม่ได้ทำช่องใช่ไหมแต่เห็นในโลกโซเชียลบ่อยนะ
บ่อยนะนี่วันนี้
ครับผม
โอเค
จัดหนักจัดเต็ม
อ่ะติดต่องานได้ที่ไหนครับผม
ยังไงดีนะ
ให้เบอร์
ให้เบอร์ก็ได้
0854113741ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเวทีนะครับผม
ครับผม
ครับผม
เครื่องเสียงด้วยนะ
งานใหญ่ฮะงานใหญ่ฮะ เวทีวันนี้นี่เรายกงานช้างมาไว้ที่นี่ครับพี่ภาคครับมาไปกัน
ไป ยกงานช้างมาไว้ที่นี่เลยใช่ไหม เสียงอาจจะแบบว่าเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนมาดูเวที แดนเซอร์ประจำเวทีก็มีนะครับผม
มีฮะวันนี้มีแน่นอน
นี่แดนเซอร์ประจำเวทีนี่
อ๋อ นี่ FC กล้วยหอมฮะ
นี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้
นี่
เนี่ย
จองบัตรตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาถาม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะคนนี้นี่อาจจะเคยเห็น
นี่ เห็นบ่อยมาก
ครับใช่คนนี้เลย
ประจำเวทีกล้วยหอมนะนี่
ครับครับ
โอเค อันนี้ โอ้โหสุดยอดมากเลย เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะ
นี่ขนาดแค่อะไรฮะทดสอบเสียงนะโอ้โหเนี่ยฮะเร้าใจใช่ไหมฮะ
นี่นะ โอ้โห
เดี๋ยวให้พี่ภาคซูมนิดนึงซูมนิดนึงฮะ
สุดยอดมากเลย โอเคเดี๋ยวซูมให้
วันนี้อะไรฮะคืนสู่เหย้า
ครับ
ชาวเหลืองแดงครับพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านระหารครับ30
นี่
ธันวาคมครับ 2567 ครับ
นี่ โอเค
ครับยินดีต้อนรับครับศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านระหาร
ติดเก่า
ทุกท่านนะครับทุกรุ่นนะไม่จำกัดนะครับ
โอเค ถูกต้องครับผม
ครับดูฮะสนามท่านพี่ภาคดูอ่ะ
นี่ ใหญ่มาก
ครับโต๊ะตอนนี้นี่
โต๊ะนี่กี่โต๊ะครับนี่
confirm มาแล้วครับ
กี่
หลัก3 หลักฮะ
3 หลัก
100 โต๊ะ
100 โต๊ะสุดยอดมากเลย
โอ้โหมีที่ไหนนะสุดยอดฮะ
อันนี้จองมาหมดแล้วใช่ไหม
จองมาหมดแล้วครับ
สุดยอดมากเลยโอ้โห
ครับสุดยอดไม่เดี๋ยวถ้าใครยังไม่จ่ายช่วยหลังไมค์หน่อยฮะ
ไม่เคย อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวพาไปหลังเวที
โอเค
ไป เดี๋ยวไปหลังเวทีนะครับทุกคนข้างหน้าอาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพาไปหลังเวทีก่อน นะ หลังเวทีนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมพามาดูแบบยาวๆเลย นี่ฮะ อันนี้ชุดเครื่องเสียงนะครับผม โอ้ชุดเครื่องเสียงมาตรฐานเลยครับนี่
ครับ
นี่นะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับจั
นี่
ดให้ศิษย์เก่าเลยฮะจัดหนักจัดเต็ม
ครับ โอ้โห อันนี้เวทีนี้เตรียมมากี่วันแล้วนี่
มา ครับ ตั้งเวทีนี่อยากจะบอกให้ตั้งมาตั้งแต่
ครับ
2-3 วันที่แล้วฮะตั้งแต่วันที่27 หรืออะไรเนี่ย
ตั้งก่อน
ตั้งก่อนฮะ
โอ้สุดยอด <laughs>
เขารู้ว่า <laughs> ก็รู้ว่าที่นี้จัดงานใหญ่กับเราก็เลยยก มาไว้ที่นี่หมดเลยฮะครับทีนี้พี่ภาครู้ไหม
ครับผม
เล็กๆไม่
ใหญ่ๆทำ
ครับ
ใหญ่ๆต้องทำอยู่แล้วจะทำเล็กๆทำไมใช่ไหมล่ะ
นั่นเลยฮะ ไม่ทำก็เดี๋ยวก็ขอเป็นสาระนิดนึงครับก็การจัดงานครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม ครับผม
ศิษย์เก่า โรงเรียนมาตรฐานนะครับแล้วก็พี่ น้องในชุมชนนะครับถ้าท่านไม่ได้จองบัตรมา
ครับผม อ่า
งานนี้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้น
สุดยอดมากเลย
ครับแล้วก็ผ้าป่า
ครับ ครับ
นะครับถ้าไม่ได้ศิษย์เก่า
ครับผม
นะครับก็หลายท่านด้วยกันครับก็
ครับผม
ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้
ครับผม
แต่รู้มองตาก็รู้ใจ
หนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือภาคภูมิ
มันแน่นอนฮะคนนี้แน่นอนฮะเป็น creator ที่เยี่ยมยอดมากฮะ
<laughs> ครับผมครับผม
ครับผมฝั่งนี้ฮะ
ครับ
อันนี้เป็น
นี่
นี่เพิ่งเทไปครับสนามบาส
อ๋อเพิ่งเทใหม่ๆเลยนะนี่
เพิ่งเทไป
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวพี่ภาคจะเล่าความนิดนึงฮะ
โอเค ครับผม
ผ้าป่าเราทำมาตั้งแต่ โอ้โหตั้งแต่ปี56ครับที่เป็นจริงจังฮะ
ครับผม ครับผม
ครับก็ตอนแรกเราก็ได้ถนนคอนกรีตใช่ไหมพี่ภาค
ครับผมนี่ถนนคอนกรีต
มองไปฮะมองไปคอนกรีตครับพอได้คอนกรีตเสร็จปุ๊บมาปีที่ 2ท่านเห็นโดมที่เราไปใกล้ๆนู้นไหม
อ่า ครับผม อ๋อโดมฝั่งนู้นนะอ๋อ
นี่ก็จะเป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับจากมาทางนี้นิดนึง
ครับ ครับผม อ๋อไป นู้นโดมฝั่งนู้นนู่นน่ะ
ครับตรงเสาธงพอดีฮะเนี่ย
โอ้ น่า
โดมฮะ
จะเป็นโดมใหม่สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็น โดม โดมฮะสร้างตั้งก็เราทำอาจจะปีเว้นปีฮะก็ 56 57ก็58ครับ
เออฮะ อ๋อ
พอ58แล้วก็มาจะเป็น59 แล้วก็6
ครับ ครับ ครับ
63ก็มาเรื่อยๆครับมันก็จะมีได้โดมมีได้เวทีในโดมเนาะ
ครับ ครับผม
ครับและแม้แต่สนามแห่งนี้นะพี่ภาค
นะ
ครับพี่ภาคตอนนี้ก็คือสนามแห่งนี้ฮะก็คือ
ครับ
แต่ก่อนเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
ครับ
ตอนที่เรียนเนี่ยเป็นไงนึกถึงภาพเก่าๆดิวันนี้สร้างสรรค์ศิษย์เก่า
เก่าๆ
โอ้โห
หนักกว่านี้แต่ทุกวันนี้
มีรูมีแย้ด้วยใช่ไหมฮะ
มี
แล้วหมามันมานั่นใช่ไหมฮะ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไปขุดใช่ไหมโดนทำโทษแบบไหนตีตรงไหน
<laughs> เออ เออ ก็โดนตีตูดอ่ะตีก้นหรือเปล่า
ตีที่ต้นแล้วตรงนี้ฮะนี
ต้นขาต้นขาต้น่ขาอ๋อสมองจึง
ตัวนี้ฮะ สมองจึงในกู
สมองจึงนู่นเห
นั่นแหละฮะ
สมองจึงเบคโคระเฮ
ครับ นั่นแหละทีนี้ก็พอดีได้
ครับผม
ผ้าป่าในประมาณสัก
ครับ
ครั้งที่3
ครับ
ก็ได้ขุดดินตรงนั้นนะฮะขุดดินมาก่อนเพราะงบมันไม่เยอะ
นี่ อ๋อข้างหน้าฝั่งนู้นแต่ก่อนเป็นสระนี่
ขุดดินมาก่อน ครับขุดดินมาก็มาถมที่
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับถมที่ปั๊บก็ทีนี้ก็สนามเราก็สวยงามครับสวยงามมาก
ครับผม ครับผม อืม
สนามแห่งนี้นึกว่าเป็นอย่างนี้ฮะเคยจัดบอลลีกมาแล้วนะ
แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบอะไรฝุ่นอะฝุ่นตลบอ่ะเออใช่ฝุ่นตลบเลยแต่ก่อนอ่ะ
คุณตลกไหมฮะครับ ทีนี้ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือจาก
ครับผม
พี่น้องในชุมชนเลยครับมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันมากครับพอทำผ้าป่าเสร็จปุ๊บเราก็ได้สนามตรงนี้ตรงนู้นก็เป็นหลุมเป็นบ่ออ้าว
ครับผม ครับ ใช่ ครับผม
พอครั้งนั้นมาอีกปุ๊บอ้าวเฮ้ยผ้าป่ามาอีกแล้วครับพี่ภาค
ไป ไหนครับผม
พอผ้าป่ามาปุ๊บโอ้ไอ้นี้ไม่ใช่ผ้าป่าฮะก็จะเป็นการ
เออ มันเป็นอะไรฮะ
ระดมทุนนะครับในช่วงของ
เออ
ปีใหม่ในแต่ละครั้งฮะก็อ่ะเดี๋ยวจัดฟุตบอลดีกว่าขอ
อ่าฮะอ่าฮะ เออ
ระดมทุนนะครับเอ้าถมที่ตรงนั้นพอดีเลยครับเต็มเลยฮะ
ครับผม อ๋อเต็มเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็ได้ถมที่ตรงนี้พอดีครับนี่เห็นไหมครับ
อ๋อตรงนี้เลยครับผมนี่นี่นี่
ท่านผู้ชมครับเห็นรั้วไหมฮะ
อ่า
รั้วคาร์บอย
รั้วคอกม้า
รั้วเข้ามาฮะ
อ่า
อันนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในชุมชนเรานะครับก็กระตุ้นเหมือนกันครับก็อาจจะมีกิจกรรมในช่วง
อ่าฮะ ครับผม
ผ้าป่าหรือสงกรานต์เล็กๆน้อยๆครับก็คือร่วมกันบริจาคมาครับคนละช่องละช่องท่านผู้ชมครับดูลง
ครับ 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 อืม นี่นะฮะ
นี่ครับนู่นมาจากทางนู่นเลยครับ
นี่ โอ้ยาวเลยนะนี่นี่นี่
ครับมีชื่อของท่านอยู่นะ
เออฮะ
ครับ
นี่รั้วคอกม้ายาวเป็นกิโลนะครับผม
นั่
นะไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยใช้งบประมาณก็เยอะอยู่นะ
นครับ ครับผม ครับก็ช่องละพันนะฮะ
โอ้โหช่องละพันนี่
ครับ ครับ
ตั้งเกือบ
โอ้ย
แสนหรือเปล่าถึงไหม 7-8 หมื่นนะ
10 ได้
อ๋อประมาณนี้นะ
ครับผมก็อยู่ด้านหลังด้วยไงฮะ
นี่ อ๋อด้านหลังฝั่งนี้ด้วย
ครับครับโอเคครับนี่ตัวนี้
ครับผม
ก็จะระดมทุนจากชาวบ้านเหมือนกันครับแต่ก่อนน้องอนุบาลครับก็จะอยู่อาคาร
ครับ ครับผมของเล่นพวกนี้ว่า
ฮะไม่ฮะ
อาคารนี้เหรอ
อาคารฮะแต่ก่อนก็เป็นห้องสมุดเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับก็ระดมทุนมาก็
ครับ
ดัดแปลงครับปรับปรุงเป็นสไตล์ modern ครับแต่ด้านในฮะก็จะเป็นห้องอนุบาลนะครับย้ายห้องอนุบาลมา
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อมาอยู่ฝั่งนี้
ครับผม
อ๋อโอ
ก็ไม่ใช่เลยละครับก็คือก็อยากจะชมเชยนะครับก็ความรักสมัครสมานสามัคคีในชุมชนของเรานะครับ
้ ครับผม ครับผม
ที่
อืม
ผลักดันให้โรงเรียนของเราอยู่ได้ครับ ตอนนี้
ครับผม
เด็กเราก็อยู่ที่67คนครับ
67
ครับคาดว่าน่าอีก2ปีข้างหน้าน่าจะ54ฮะ
ครับ 54แต่สมัยก่อนนี้เยอะกว่านี้นะ
เอาขนาดผมยัง
ร้อยร้อยกว่า
ห้องผมยัง30 32เลยฮะ
เออ ครับผม
มา
เดี๋ยวพาไปดูทั่วๆเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคน
ครับ ครับยาวหน่อยฮะยาวหน่อย
นะครับอยากให้ศิษย์เก่าบ้านระหารนะครับได้ดูกัน
ครับถ้าคุณพลาดงานนี้นี่ไม่ได้นะต้องรออีกนานนะฮะ
นะต้องรออีกประมาณหลายปีเลย
นี่พี่คนนี้เขาก็มาช่วยมึงครับ
นะครับ
จองโต๊ะแล้ว1โต๊ะฮะเอาแม่เชิญฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่นะครับผม แล้วก็เราจะมาปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติม
อ๋อ
ตอนนี้เรา ช่วยกันระดมทุนนะครับผมสร้าง หลายอย่างเลยนะครับในชุมชนแล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยนะครับผม นะวันนี้พี่ชายเราก็จะพาเดินทัวร์นะครับผมเดินชมแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ ของโรงเรียนวันนี้ก็จะจัดงาน นะครับศิษย์เก่า
ครับก็อันนี้แจ้งบอก ศิษย์เก่านะครับหรือท่านผู้ชมนะฮะแต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีป่า
นี่ อ๋อ
ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ
ครับ ครับ
ก็คือตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มใช่ไหมฮะ
ครับ
น้ำมันไหลมาช่วงจำได้ไหมฮะว่าช่วงหนึ่งมันจะมีพายุโนรูมา
ครับผม อ่าฮะ
ครับแล้วน้ำจากชุมชนมาครับมันก็มาขังอยู่บริเวณตรงนี้ครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้ใหญ่ฮะที่ว่าพื้นดินอุ้มน้ำใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับผม
ล้มฮะก็ระเนระนาดกันไปหมดเลยครับตอนนี้กำลังฟื้นฟูครับมีการปลูกต้นสักด้วยฮะ 2 ปีฮะต้นยางนาฮะเริ่มแล้ว
ครับ อืม นี่ อันนี้ต้นสัก ต้นสัก อ๋อยางนาภาษาเขมรเรียกว่าอะไร
เนี่ย เอ๊ะเสด็จเยี่ยง
เยี่ยง
บาทเยี่ยงบาท
เยี่ยง เยี่ยง
เยี่ยง
แต่ก่อนนี่ไอ้ถนนตรงนี้มันทะลุไปถึงนู้นเลยนะ
เขาเรียกว่าถนนพี่ภาคจำได้ไหมสายเส้นนี้อะไร
ใช่ไหม ผมลืมแล้วอ่ะ
ท่านผอ. สวัสดิ์บอกว่ามิตรไมตรีป่ะ
<laughs> ผมลืมแล้ว มิตรไมตรีคุ้นๆอยู่นะมิตรไมตรีอ่ะ
มิตรไมตรีไหนใครจำได้ให้มางานนี้นะครับ
แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยไหม
ก็มีจับรางวัลบนเวทีให้ด้วย
มีจับรางวัลอ๋อมีจับรางวัลบนเวทีนะครับเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์กันบนเวที
ครับผม เดี๋ยวมาสืบอีกทีนึงฮะเดี๋ยวนี้ต้อง
นะฮะมาเซอร์ไพรส์ครับผม
นี่ฮะต้อง
นี่นะครับ นี่
สักการะด้วยแหละครับนี่ก็คือเนี่ย
ครับผม
ก็ตรงนี้แหละครับที่ลานสมเด็จย่าเคยเสด็จเมื่อปี
สมเด็จย่า
วันที่31มีนาคม
ครับผม
2531
ครับผมนานมากตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆอยู่เลย
ถ้า ครับ ครับ โอ้ ตอนนั้นผมจบไปแล้วแต่ก็
เล็กๆอยู่เลย อ่าฮะ
อาจจะไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ท่านเสด็จเนาะครับ
ครับ ครับผม
ก็ตรงนี้เป็นที่ประทับนั่งของท่านนะครับก็เลย
ใช่ครับ อืม
อดีต ครูใหญ่นะครับครูสวัสดิ์ยอดอินนะครับท่านก็เลยสร้างตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานหรือเป็นที่พระองค์ท่านได้
ครับผม ครับผม อ่า อ่า ครับ
ประทับณตรงนี้ครับก็เป็นเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ท่านได้เสด็จนะครับพอเสด็จแล้วก็เหมือนที่ผมแจ้งไว้ในช่วง
อืม ครับผม อืม ครับ อ่าฮะ
เบื้องต้นนะครับว่าได้รับการสนับสนุนอาคารก็พวกเราก็จะเรียกว่าอะไรฮะอาคารสมเด็จย่านะครับตั้งแต่นั้นนะครับก็
ครับ อืม ใช่ครับ อืม นานมากเลยอาคารนี้
เอานานนานมากครับก็
ครับผมแต่ก็ยังดูใหม่นะผมว่านะเพราะว่ารักษา
นี่ ครับ อ๋อที่ท่านที่เห็นใหม่อย่างนี้ครับก็คือว่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านอาจารย์นันทิสา
ครับผม ครับ ครับ อ่าฮะ
จอแก้วแล้วก็
ครับผม
ผู้พิพากษา
ครับผม
ท่าน ก็มอบปัจจัยส่วนหนึ่งมาครับก็
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณสัก 6,000 บาทนะครับให้มีการบูรณะซ่อมแซม
ครับผม อ๋อบูรณะใหม่
ภาพบูรณะใหม่นะครับแล้วก็
นี่ฮะซ่อมแซมบูรณะใหม่นะครับแต่ก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้ฮะถ้าดูนะก็มีการบูรณะใหม่
แต่ก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้นะนี่คือบูรณะใหม่นะครับผม
ครับ ครับก็เอาหินกาบมาแล้วก็ตรงนี้ก็คุณครูชมฮะก็
นี่ ครับ
วาดหรือปั้นนะครับเป็นพระกรณียกิจนะครับที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปแต่ละที่ครับแต่ก็หมายความว่าครับได้เสด็จมาที่โรงเรียนบ้านระหารของเราด้วย
ครับ ครับ อืม อืม ผมจำพยาบาลคนนี้ได้
ได้ไหมฮะ
เนี่ยพยาบาลผมจำได้เพราะว่ามาถอนฟันผม
อ๋อ เพราะว่า อ๋อจำได้ทำไมจะ
จำได้
ไม่รู้ว่าท่านยังอยู่หรือเปล่านะ
<laughs> มาถอนฟัน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำได้
ครับโอเคฮะนี่ครับก็ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้
เออ ครับผม นี่นะครับผมก็
ครับนี่ ตอนที่ท่านมาก็อาจจะชาวบ้านมารับเสด็จแล้วก็
ครับผม
มา
อืม
พอสว
อ่า
ถ้าผิดไปครับแพทย์อาสาพัฒนานะครับ
อืมใช่ของจังหวัดด้วย
ก็พอ ทำก็มาฮะ
อือฮะ อืม
ครับประมาณนี้
ก็มาแจกหนังสือมีของเล่น
ครับ
นะครับให้กับเด็กๆนะครับผม
ครับผม ก็เพิ่งบูรณะซ่อมแซมไปครับก็ได้แล้วครับแล้วเมื่อวานครับก็เป็นที่โชคดีเพราะว่าเราทำ
อ่า ครับผม ครับผม
ผ้าป่านะครับเพราะว่าเราทำเสร็จปุ๊บก็ช่วงเข้าพรรษาพอดี
ครับผม ครับ
นะครับก็ยังไม่มีการบวงสรวงนะครับก็เมื่อวานครับก็มีผ้าป่าก็บวงสรวงฮะ
อืม อ่าฮะ บวงสรวงตรงนี้นะ
ครับบวงสรวงตรงนี้ครับก็โต๊ะก็ยังไม่ได้เก็บกันนะครับเมื่อวานนะครับ
บวงสรวงอ๋อครับผม ครับ ครับเมื่อวานเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับผมก็
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมกับ พี่
ผมรังสิตใจเป็นชาย
พี่รังสิตใจเป็นชายนะครับผมนะครับก็รับหน้าที่ดูแลในงานนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
ศิษย์เก่าของโรงเรียนนะครับผมเป็นคนที่ดูแล
ครับ ครับ
ในงานนี้โดยตรงเลย
ครับมาช่วยมาดูแลกันครับศิษย์เก่าท่านไหนที่ยังไม่ได้ทักทายกันมา
อ่า ครับผม ครับผม ครับ
ครับยังทันฮะ
ยังทันอยู่นะ
ยังทัน
เออ <laughs> เรียกมานะ
ครับรีบมาฮะ ถ้าท่านพลาดงานนี้
ครับโอ้อีกนาน
อีกนานหรือมีไม่
อีกนานมากอาจจะ
เราก็ไม่รู้ไม่มีหรือไม่รู้มีเนาะ
มี
ครับ
แต่ว่าต้องใช้เวลาหลายปี
<laughs> หลายปีมาก
นะฮะกว่าจะได้จัดงานแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็วันนี้ผมกับพี่ชายนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับผม ครับผมครับ ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดติดตามช่อง ภาคภูมิด้วยนะครับแล้วก็พี่เปิร์ละครับผมมีไหม
ผมเป็น Facebook เฉยๆฮะ
Facebook
ครับ
บอกชื่อ Facebook ได้เลยครับผม
รังสิตใจเป็นชายครับ
รังสิตใจเป็นชายนะครับเป็นภาษาไทยเนาะ
พิมพ์ ครับพิมพ์ไปเลย ครับ
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
ครับผมขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม